เดิมมันเก่าแตกรั่วซึมแบบนี้อยากเปลี่ยนใหม่หนูแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะโช้คหลังเดิมสำหรับเวฟนะคะ ลูกค้าตัวนี้งานแท้โรงงานไม่ใช่งานเบิกศูนย์นะเหมาะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่โช้คเดิมนะคะ มันแตกมันรั่วมันซึมมันเก่ามันเสื่อมสภาพนะคะ อยากได้โช้คใหม่แต่ว่าน้องฝ้ายขอราคาไม่แรงนะ ขอราคาเบาๆนะนะคะ หนูแนะนำตัวนี้เลยจ้านี่ลูกค้าห่อกันกระแทกอย่างดีแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโช้คหลังเดิมสำหรับเวฟนะ สามารถเปลี่ยนใส่ได้เลยกับเวฟทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าไซส์เท่าเดิมขนาดเท่าเดิมใส่แทนของเดิมได้เลย ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นแกนพร้อมสปริงนะคะ หูยึดหนาๆแบบนี้นะ งานสีสปริงสวยสดค่ะ แกนด้านในเป็นแกนเงาค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ1ชุดจะมาเป็นคู่สองข้างซ้ายขวาแบบนี้เลย ใครที่หาอยู่แนะนำกดที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 5 สีพี่ๆชอบสีไหนสามารถเลือกได้ มีสีขาว สีดำ สีบอล สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะนะคะ 3 4 500 ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะ วันนี้ใครที่สนใจจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะที่ตะกร้าเหลืองเท่านั้นนะคะ ใครเห็นคลิปนี้กดสั่งซื้อด่วนๆเลย ลดเหลือ 239 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า งานสวยๆเป็นคู่แบบนี้ 239 บาทแล้วเลือกสีได้นะ รับประกันว่าคุณภาพดีราคาย่อมเยานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคากับที่ลูกค้าจ่ายแน่นอน แล้วก็ราคาถูกกว่าหน้าร้านด้วย พี่ๆชอบสีไหนนะคะ จิ้มในตะกร้าได้เลยค่ะ